ส่งนะครับส่งนะครับ
อุ้ยทำไมใหญ่จังเลยพี่บ่าว
สวัสดีนะครับ
นี่พูใหญ่ๆครับลูกนี้สวัสดีเอฟ
ภูเดียวไม่
ซีครับผม
โลเท่าไหร่กิโลกรัมละสอง
เป็นโลเลยเหรอเนี่ย
มาดูลูกนี้ครับ
ใบไอสอง สองห้าศูนย์ครับสองห้าศูนย์นะครับ
พูใหญ่ๆจุกๆตามสโลแกน
ของใบแดงต้องรอเอฟในไลฟ์เฮียหนวด
ตามสโลแกนร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
สองใบแดงต้องรอ F ในไลฟ์นะครับผม
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้บ่าวนิพลมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกหนึ่งวันนะครับ
ที่ไหนตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
มามา
ครับ ลูกนี้ห้าโลหนึ่งค่ะหนึ่งพันสองร้อยเก้า
อืม
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วพี่บ่าว มันหมดร้านแล้วเสียงเพิ่งมา
มา <laughs> โอ้
ลูกค้ายิ้มหวานเล
ครับ
ยถูกใจ
นี่แหละคือความความภูมิใจของเราคือเราแกะออกมาแล้วลูกค้า
ความว้าวครับผม
ใจถูกใจ
ว้าว
ว้าวครับ
ยังมีอีกอันนี้ภูสำรอง
ยังมีครับ
นี่ภูนี้ใหญ่กว่าเนาะลูกค้าเนาะ
ใช่
ลูกนี้
ครับ
เท่าไหร่นะ F เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหกเก้าหก
หนึ่งหกหนึ่งหกเก้าห้าครับ
หนึ่งหกเก้าห้าเก้าห้าเก้าหกอยู่นี่แหละ
เก้าห้าเก้าหกอ่ะดีนะไม่ถึงเก้าแปด
แปดเจ็ดสิเมื่อกี้
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเหรอโอ
ครับ
้ มาดูภูว้าวก่อน ต่างจังหวัดรอในไลฟ์นะครับฝากติดตามรอในไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ในในหนึ่งหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์หนึ่งทุ่มแต่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับผม
โอ้ อืมสะใจครับ
เอาให้เอฟ ซี ว้าวหน่อย เอฟ ซีว้าวด้วย
ขอบคุณครับ
ขอลูกค้า
อืม
ได้ละมือสวย อ่า
กล้องไหนกล้องไหนขอเข้ากล้องหน่อยนะคะ
ยั่ว
ว้าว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 
สวยมาก เนี่ยเบียร์ใกล้ๆสุดแล้ว
ผมว่าเกือบ
อู้ ว้าวทุกภูเลย
ปูแล้วเกือบโล
โลกว่า
เอาเอาแบบต่ำๆไง
ขออีกลูกหนึ่ง ลูกค้ารับเพิ่มอีกหนึ่งลูกจ้า
เอาเอาหนึ่งลูกเอาเอานิ่มกว่านี้ไม่แข็งกว่านี้ครับ เอานิ่มกว่านี้นะครับเอาเอาคานเนาะ
อู้ ว้าวทุกภูเลย
อือหือสวยครับขอบคุณครับ
น่ารักจ้า ตั้งไม้หรือยังอันไหนลูก
ช่วงนี้บ้านเราจะมีสองฤดู
ตั้งตั้ง ไหม
มีร้อนกับฝน
เอาไปตั้งเลยไหม รอก่อนรอก่อนให้ลุงก่อน ตัดมาให้ลุงก่อนนะลุงมาก่อน
โอเคมีสองลูกคู่ ตกกลางคืนก็หลับสบายหน่อย
โอ้แต่จริงๆรวมๆแล้วใหญ่ทุกภูเลยเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมไลฟ์วันไหนครับ
อ้าว
ประมาณวันอังคารครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารนะครับ
สีแปลก
สี่แปด
วันอังคารเหรอ
ๆ แก่จัด
วันอังคารหรือวันพุธ
ธนาคารไม่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจประมาณสองวันนี้นะครับสองวันนี้
ช่วงนี้มันหน้าฝนไม่แน่นอน
เพราะเมื่อวานเมื่อวานผมก็ไลฟ์ไปแล้วนะครับ เมื่อวานผมไลฟ์ไปแล้วนะครับ ประมาณขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนะครับสองทุ่มนะ
ติดตามนะติดตามเพจไว้เดี๋ยวมัน
ฝากติดตามไว้นะครับ ฝากติดตามไว้นะ
เวลาแจ้งเตือนจะได้มีกระดิ่ง ก่อนได้จ้า ก็ตัวใหญ่แน่ๆเลยลูกค้าจัดไปสองลูก
ใช่ครับ
นะคะ สองลูกจุกๆเลย ชิมหน่อยไหมคะ
ต้องชิมแล้วแหละนี
เกม
ลูกนี้เนื้อเหมือนก้าน่ยาวดูเนียนๆละเอียดละเอียดดี ใช่ไหมลูกค้า
เดี๋ยวออกมันปูเลย
ใช่ไหมลูกค้า หวานละมุนละไม
คอมเมนต์สอบถามได้นะครับคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ฝากข้อจอเข้าใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับนะค่าเดินทางอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับค่าเดินทางเท่าไหร่นะครับเม้นเข้ามาสอบถามกันได้ทุเรียนจากที่ไหนนะครับร้านตั้งอยู่ที่ใดนะครับผมนะ
จะแซ่บป่ะพี่แบ๊ว
เนี่ยเนียนเป็นแต่แซ่บครับ สวย
มันดูเนียนๆเหมือนก้านยาวเลย
ครับ
ลูกแปลกๆ ผู้น้ำคมมากเลยค่ะถุงมือเลยพี่แบบ
น้ำแหลม ทุเรียนแก่จัดเป็นแบบนี้ ของแท้
คนปอกอย่างเซียนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ไม่ได้ บอกอย่างเซียน
โลเท่าไหร่หมอนทอง กิโลกรัมละสองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์นะมีเลขสองเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับนะ
เลขศูนย์ห้าสองเหรอ เดี๋ยวลูกค้า
ก็
เดี๋ยวลูกค้ามาเต็มเลยพูดผิดไงพูดผิดพูดถูกไง กรอบนอกนุ่มในเพิ่มอีกหนึ่งลูกจ้า
เอาเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ ไม่ใช่มาด้วยกันใช่ไหมอ๋อผมเข้าใจนึกว่ามาด้วยกัน
หมูเปล่าลูกไหนต่อลูก ลูกค้านึกว่ามาด้วยกันลูกค้าเลยไม่ได้ถาม
จุ๊บ
ตั้งแล้วใช่ไหมลูก แล้วจ้าจ้าตั้งแล้ว
นี่หน่วยเสบียงมาแล้ว
อันนี้ของพี่นะคะเดี๋ยวปอกให้เลยนะคะ
อืม ลุยต่อ
ฉันเรียกพี่ก็ขอโทษนะ ลูกค้าก็ยังหนาวนะ
ลองดูนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกด ลองแตะดูว่านิ่มไปแข็งไปแจ้งผมได้นะครับ
อร่อยแล้วกลับมาอุดหนุนอีกนะคะ
<laughs> รอบ
อ๋อมารอบสอง
นี่รอบที่สองแล้ว
สองแล้ว
ใช่ไหมว่าอยู่คุณคุณ
ครับ
กลัวทักผิดไงกลัวหน้าแตก
ได้ครับได้แจ้งแจ้ง
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้จัดไปสองลูกเลย
เรียบร้อยสองลูก
เดี๋ยวถึงคิวแล้วแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
พี่บ่าว
ครับ
ค่ะ
นี่สองลูกครับใส่ของ
จ้า
นี่หนึ่งลูก มาด้วยกันไหมครับ อ๋อมาดูเฉยๆได้ครับผมได้ครับ อันไหนลูกลูกของพี่พี่แกะอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะของพี่ผู้ชายพี่ขาว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โลเท่าไหร่สองห้าศูนย์นะครับกิโลกรัมละสองห้าศูนย์นะครับ
ราคามีขึ้นมีลงนะพ่อค้าอัปเดตวันต่อวัน
จ้า
มีมีอัปเดตวันต่อวันขึ้นลง
ตลาดจะวันต่อวันนะครับ อย่าลืมตามมานะครับอย่าลืมตามมานะ น่าจะไม่ถึง สี่โมงห้าโมง
ใช่
เม้นสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมอยู่หน้าไลฟ์ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
โอ้ลืมเห็นเล็บคุณหมอพี่บ่าว
ก็เราคนไทยนะครับเน้นคอมเมนต์เน้นคอมเมนต์ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับผม
เจ๊ค้าลูกไหนต่อลูก
ร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับตลาดนัดเรือบินซอยบางปลาสี่สิบสามนะครับ
เต็มเปล่าใส่ขวดด้วย เปล่าใส่เกลือ พี่เขาสองลูกจ้า
อืมคิวนี้ก็จัดสองลูก
สองลูก จ้ามาบ้างเลยนะ โอ้ลูกน่ารักน่ารักไม่ใหญ่มาก ขอบคุณค่ะลูกค้า
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ แต่
ชิมตัวใด
โอ้มันจะเล็กนะน่ะภูไม่เล็กนะ
เบิ่งพูด
ไม่เล็ก
พี่บ่าว
ครับไม่บอมีเหล็กเลยนะเนี่ย
หรอก อวบอวบ
ไม่เหมือนเหมือนจะเล็กไง โอ้เนื้อดีมากเลย
ก่อนค่ะ
นั่นน่ะ
ว้าว
ห้าโลสี่หนึ่งพันหนึ่งสามเจ็ดสามค่ะ
ลูกนั้นแยกแยกเป็นสองกล่องนะลูกนั้นแยกเป็นสองกล่อง
สามสี่สามเข้าแล้วค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ วันนั้นไปไม่เจอเจ๊อ้อมโอ้
อืม
มาใหม่มาใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาครับ
คนปอกไม่ท้อลูกลูกค้าไม่ถอยขอบคุณมากครับคุณลุงอรุณ
ท่อก็ได้ท่อก็ได้
ครับ
ชื่อเหมือนกันเลย <laughs> ชื่อเหมือนกันกับผมเลย
อ่า
ลุงอรุณ
ตาไม่มีลูกตาอารมณ์
นะ ฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะครับฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะ ตอบแชทหน่อยค่ะแอดมินกำลังไล่ตอบตามลำดับคิวอยู่นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม
แอดมินกำลังไล่ตอบ เยอะมากนะครับผมต้องไล่ตอบทีละบ้านนะครับ
เราไม่ใช่องค์กรใหญ่นะครับเราไม่ใช่องค์กรใหญ่ต้อง
แอดมินก็กำลังตอบอยู่นะครับ
ตอบช้านิดนึงต้องขออภัยนะครับ
องค์กรอิสระเหรอ
ใจเย็นๆได้กันทุกคน
ตอบตามคิวนะครับรอนิดนึงนะครับผมตอนเย็นอย่าลืมนะครับมาโดนโปรกันนะครับผมจากขีดละเจ็ดเก้านะครับผมเหลือขีดละห้าสิบนะครับผม
ได้กันทุกบ้าน
ผมคุมกล้องผมต้องคุม
สองลูกไหม
คุมแบตคุมอะไรด้วยนะเนี่ย
ลูกนี้ใช่ไหมลูก
เอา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 ใส่
ลุยต่อลูกสอง
สองลูกสองสองเก้าแปดค่ะ
อยู่แถวไหนร้านอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับฝากขอจอเข้าใจให้ด้วยนะครับ
เข้าแล้วค่ะ
ทุเรียนน่ากินมากขอบคุณมากครับทางบ้านแดงนะครับทางบ้านแดงนะครับผม
เจ็บแปดวัดแดงให้ด้วยนะจ๊ะ
เสียบแล้วครับทั้งสามเครื่องเลยครับผม
ดูตาดูกัน
ตอนนี้ไฟน่าจะไม่พอดูแล้ว
โอ้ย
<laughs> ไฟตกใช่ไหมครับ
ไม่มี
ไฟหลวงน่าจะไม่พอ
ไม่มีหรอกคำว่าไฟไม่พอ
อ่า
ไฟไม่พอจ่าย
ครับ
เม้นสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอยู่หน้าไลฟ์ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกช่องทางเลยทั้งสามช่องทางนะครับส่ง จะสั่งให้แม่ต่างจังหวัดได้ครับผมรอ F ในไลฟ์นะครับ F ในไลฟ์เฮียหนวดมีโปรโมชั่นนะครับ
โอ
ให้ญ่นะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับสวยเลย
ประมาณวัน ผมจะหยุดจันทร์ จันทร์หยุดไลฟ์ ไม่อังคารก็วันพุธครับผมติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เลยกดติดตามไว้เลยนะครับผม ดูแม่ค้าปอกเพลินเลยขอบคุณครับ ชอบดูค่ะเพลินดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกิโลกรัมละสองใบแดงนะครับกิโลกรัมละสองเอ้ยกิโล
ลองให้ดู
กิโลกรัมละสองห้าศูนย์นะครับผมติดในไลฟ์ไงในไลฟ์ผมกิโลกรัมละสองใบแดงนะครับผม นั่งดูเจ๊อ้อมเป็นชั่วโมงชั่วโมง ชอบมากค่ะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอ้สวยพี่บ่าว
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณลุงอรุณนะครับผืม
อ ม
เจ๊อ้อมก็ชอบ เอฟ ซี ครับ เจ๊อ้อมก็ชอบ เอฟ ซี
รักทุกคน
รักทุกคนครับ รักทุกคน มาใหม่เข้าร่มก่อนนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี
อืม
สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีทุกช่องทางนะครับ บางทีอยู่ที่ไหนคะจะขับรถไปค่ะอ่า ซอยบางปลา สี่สิบสาม นะครับ ซอยบางปลา สี่สิบสาม ทางเข้าวัดบางฉลงนะครับผม ตลาดนัดเรือบินนะครับผม ตอนนี้มาทันอยู่นะ
ดีจ้า
อ่า
ครับ มาทันอยู่นะครับ
โลละสองร้อยห้าสิบจ้า คุณรู้ไหมปอกปอก
เดี๋ยวตาช่างหมดตาช่าง แบ่งสองสองกล่องลูกนี้แบ่งสองกล่อง
ซับเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่เลยพี่บ่าว
ใหญ่ๆ
น่าจะตอนุเช้า
จ กๆตามเคย
นี่ลูกลูกกลมทรงไข่นะครับ เขาเรียกลูกลูกกลมทรงไข่นะครับ
ตรงไข่
แล้วก็จะมีลูกกลมทรงฟักทองนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยเที่ยวนี้สองลูก
สองลูกสองถุงเลยนะครับรถจอดไกลไหมระวังหิ้วปวดแขนนะครับ
<laughs>
ไข่มุกได้ไหมพ่อค้าทรงไข่มุกได้ไหม
อ่า เข้าร่ม
ทรงไข่
ชอบ
ก่อนนะครับผมมา
ได้
ชอบไข่มุกไหม
ฝั่งนี้ได้นะครับ
สองห้าศูนย์ครับสองห้าศูนย์
อ๋อลูกค้าลูกค้าเม้นมาบอกทรงหยด
สั่งเนื้อทางนี้ได้เลยนะครับ
พ่อค้าลูกค้าเม้นมาบอกทรงหยดน้ำ
ทรงหยด
ทรงหยดน้ำสุดยอดมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะเจ๊อ้อมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากมากครับ เอฟ ซี ก็เก่งครับ
อันนี้ของ
กรอบนอกนุ่มในได้ครับผม
ใส่เป็นสองกล่องนะคะ
ฝากเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะจ๊ะ
เนี่ย โอ้ย
ห้าภูห้าภูทุกลูกเลยเข้าโลกก่อนครับผมเข้าโลกก่อน
จุกทุกลูกอ่ะบอกเลย มีเยอะครับมีเติมตลอด พวกน่ะ
นะตรงนี้
ไอ้มาเมื่อวานตอนหน้าพี่เบา
<laughs>
ตรงนกเหรอตรงหนามจีบตรงหนามจีบวัน
ครับ อ๋อ
วันวานหรือวันก่อนนะพี่เบา
นี้ไม่ไม่มี
ต้องมาตั้งไว้วันหนึ่งก่อนถึงจะพอได้
วัน อ๋อวันครับวันวันศุกร์
สายน้ำก่อน
น้ำวันนี้เหรอ
ตอนนี้มันแก่จัดเนาะวันเดียวก็
ครับ
ได้แล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
อ๋อวันเดียวก็ปอกได้แล้ว
ปีนี้ทุเรียนดีพี่บ่าวไม่จัดสักหน่อยเหรอ
ร้านนี้ห้าภูครับผมห้าภู สี่ภูไม่มี
เอาเบอร์กลางเบอร์เล็กเบอร์อะไรก็ได้
ไม่ขายถ้ามีก็ไม่ขาย
อ๋อ ปอกไม่เซียนครับเจ๊
บอกไม่เพียงแล้วค่อยบอก
หน่อยลูกลูกนั้นไปไหนแล้วลูก
ครับค่อยๆปอกไปนะครับเนาะ ยังปอกไม่เซียน
ราคาก็ไม่ลงนะพี่บ่าวบอกทุเรียนเยอะราคาจะลง
ขนาดผมเอาไปทำคอนเทนต์ลูก เอฟ ซี ยังบอกว่าปอกช้าเมื่อไหร่จะได้ขายเขายังบอกอยู่ก็บอกว่ามือใหม่มือใหม่ เพราะว่า
ช้าเลย
F
พี่ป้า
สองห้าศูนย์ครับ
F เอฟ ซี บอกว่าปอกเมื่อปอกแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ขายก็บอกว่ามือใหม่ ก็ปอกไปเรื่อยๆนะครับ เกฟ้าเนาะ <laughs> ปอกตามสไตล์ของเกอ้อมแก ถนัดแบบนี้ครับผมเซียนแล้วเนี่ย เราก็
เจ้าอันแกเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะปอกทุเรียนลูกค้า
อ๋อ ครับ
จ้าจ้าลูกก็เร็วตบลูกก็เร็ว
ครับ <laughs> สอนสอน
อ๋อเหรออ๋อห้ามพูดความเร็วเขาจะโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
สอน สอนให้เป็นคนดีบอก
มีสองนะครับ ระดับแค่สี่ภูครับลูกค้า สี่ภูเราจะคัดแยกเอาไว้
ดำลาใจใจลึก
ไว้เฉพาะ
อืม
ห้าภูก็จะเอาไว้ เอฟ ซี มามาโดนมา ได้ห้าภูเต็มกล่อง
เรียบร้อยหมดไปคิวนี้จัดไปสองคู่สองกล่อง
นั่นน่ะรังเอากระดาษ
สวยๆครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินแล้วก็ช่อง
รองนะลูก เออแม่ลืมบอกเอาลงอยู่บนหัวรถแม่ซื้อมาให้น่ะ
YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับผมสวัสดีครับผม